บ จุดที่เขายืนอยู่นี่เอง คือที่ตั้งของศาลาริมทางในตำนาน ชัยพยายามไม่คิดอะไร แต่แล้วแปะแปะแปะ เสียงฝีเท้าดังมาจากข้างหลัง เขาหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดและฝนที่ตกกระหน่ำลงมา ชัยกลืนน้ำลาย รีบควักโทรศัพท์ขึ้นมาจะเปิดไฟฉาย แต่จู่ๆหน้าจอโทรศัพท์ก็ดับลง เหมือนแบตหมด ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังมีแบตเหลืออยู่ สายลมเย็นเยียบพัดผ่าน ทำให้ชัยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลัง เธอกลับมาแล้ว ฟู่วอ เสียงลมหายใจเบาๆดังข้างหู ชัยตัวแข็งทื่อไม่กล้าหันไปมอง แต่ในวินาทีนั้นเอง พรึบ ไฟถนนดับสนิท ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด ชัยตัดสินใจสตาร์ทรถหนีทันที แต่ไม่ว่าจะกดสตาร์ทกี่ครั้ง เครื่องยนต์ก็ไม่ติด ฮ่าฮ่า